Static comes in slow. You can feel it grow. Our subconscious flows under the streets below. The river's made of sound, still running underground. Runs like a silent flood.
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบโสภิตภาชุ่มพานีนะคะ วันนี้ก็ได้มาถ่ายหนังสือดิฉันนะคะ รู้สึกดีใจมากๆ ก็สนุกมากเพราะว่าได้มาถ่ายกับพี่จอร์จนะคะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ได้มาถ่ายมาร่วมงานกับพี่จอร์จวันนี้นะคะคอนเซปต์ของการถ่ายคือเป็นคอนเซปต์ bare skin ก็คือว่าจะได้เห็นผิวมากหน่อย แต่ว่าไม่ได้แบบโป๊หรือว่าเซ็กซี่อะไรมากจนเกินไปนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวตัวนะคะ จริงๆ แต่งหน้าให้เห็นผิวมากที่สุดก็จะเน้นที่ตาที่จะเข้มหน่อย แต่ว่าตัวผิวหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผิวปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รับรองว่าสวยแน่นอนอย่าลืมติดตามหรือว่าซื้อหนังสือดิฉันด้วยนะคะ
Runs like a silent flood. We run it thick as blood. Can you hear it rise?